สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU9 Channel นะครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ สนามบินนะครับท่าอากาศยานสกลนครนะครับ มากับ ลุงกับป้านะครับ ก็มาภารกิจนะครับมีภารกิจ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ อันนี้ก็ วันอาทิตย์นะครับ เรามาทำอะไรที่สนามบินนะครับ ใครรู้ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ คนมาหลายปานใดเนาะมัน เงียบๆเนาะ
เครื่องลงหมดแล้วครับจังสีอัง
ที่ รักษาความปลอดภัยนะครับ อันนี้เป็นทางเข้าเมืองครับ ทางนี้เป็นทางออก ไปดูตรงรันเวย์นะครับ ตรงรันเวย์ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe MU9 Channel ด้วยนะครับ อันนี้ก็พาลุงกับป้านะครับ มาสนามบินนะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้อยู่นะครับ ว่ามาทำอะไร เป็นบรรยากาศถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะครับที่สนามบิน ท่าอากาศยานสกลนครนะครับ ตรงนั้นเป็นหอบังคับการบินครับ จับเรดาร์นะครับตรงนี้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่นะครับ ตรงนี้ทางออก จะวนมานะครับ วนมานี่ แล้วก็ออก ทางนี้จะวนออกไปนอกสนามบินนะครับ ทางนี้คือทางออกนะครับ วนออกไปนี่นะครับถ้าสำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้ามานะครับ นี่เป็นรันเวย์นะครับ ข้างในเป็นรันเวย์ ไฟก็น่าจะ9:30นะครับ ไฟ เป็นรันเวย์นะครับ ปิดประตูห้ามเข้านะครับ เข้าได้เฉพาะรถเจ้าหน้าที่นะครับ ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะครับ นี่เป็นหอบังคับการบินนะครับ หอบังคับการบิน อันนี้ก็เป็น อาคารรับรองนะครับ อาคารใหญ่ อาคารรับรองของ สนามบินสกลนครนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เมื่อกี้ก็มี FC นะครับ เข้ามาถามนะครับว่ามาทำอะไร ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ นี่นะ ลุง ก็รออยู่ในรถนะครับ ไม่ได้ลงมานะครับ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับ ตอนนี้ล่าสุด ถ่ายรอบนอกนะครับ รอบนอก บรรยากาศที่สนามบินนะครับ สนามบินสกลนคร แอร์พอร์ตลิงก์ มาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ MU9 Channel ด้วยครับ เมื่อเช้านะครับว่าจะ ไปอัปเดตสถานการณ์ของพี่เสือพาไปนะครับ แต่ยังไม่เห็นพี่เสือนะครับ เดี๋ยวก็รอดูนะครับ เดี๋ยวรอดูถ้ากลับไปเจอพี่เสือก็เดี๋ยว จะมาอัปเดต อาการไอนะครับ ว่าหายหรือเปล่านะครับ หลังจากที่ได้ แอบกินน้ำต้นกล้วยนะครับ ของลุงนะครับ <laughs> เมื่อเช้าลุงก็ถามนะครับ ใครมาทำอะไรหลังบ้านนะครับ ลุงก็ถามเอ็มนะครับ ตอนที่เอ็มขับรถมาที่สนามบินนะครับ ลุงพลก็ถามใครมาทำอะไรอยู่หลังบ้านจ่าเอ็ม <laughs> ก็เลยบอกว่าพี่เสือพาไปแก ไอเรื้อรังมาหลายวันนะครับ ป้าคำใสก็เลยบอกว่าให้ไปกินน้ำต้นกล้วย กินน้ำต้นกล้วยก็ลองดูนะครับ ว่าจะหายหรือเปล่า ซึ่งลุงก็ได้เห็นคลิปนั้นแล้วนะครับ นะครับเข้าไปดูข้างในนะข้างในนะ
แอปพลิเคชันไทยชนะ หรือลงทะเบียนในสิทธิ์บัตรรายชื่อก่อนเข้าและออกจากอาคารผู้โดยสาร พร้อมทั้งสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง ล้างมือด้วยความปรารถนาดี
36 เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่สนามบินสกลนครนะครับ
การป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 และปฏิบัติตามนโยบายของทางภาครัฐ ท่าอากาศยานสกลนคร ขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่าน กรุณาสแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนแอปพลิเคชันไทยชนะ หรือลง
นี่จะเป็นขาเข้านะครับ ขาเข้าก็คือมาจากกรุงเทพนะครับ จะเข้าประตูนี้นะครับ ถ้าขาเข้ามาจะเข้ามาประตูนี้
เพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 และปฏิบัติตามนโยบายของทางภาครัฐ ท่าอากาศยานสกลนคร ขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่าน กรุณาสแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนแอปพลิเคชันไทยชนะ
สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับทางสนามบินก็จัดบูธให้ถ่ายรูปนะครับ เป็น backdrop นะครับ backdrop สวยงามมากครับ เป็นลายผ้าขาวม้านะครับ ของชาวอีสานนะครับชาวสกลนคร สกลนคร แอร์พอร์ต สุขสันต์วันสงกรานต์ น่าจะ9:30นะครับ ใกล้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็9 โมงนิดๆแล้ว อีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ เครื่องน่าจะลง นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่สนามบินนะครับ ตกใจหมดนะครับ นึกว่าเสียงอะไร
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด
รอลุ้นกันนะครับว่าเสร็จจากสนามบินแล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับ
วัคซีนสู้โควิด
กับภารกิจวันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe MU9 Channel ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่มนโอมด้วยนะครับ ฝากอุดหนุน ร้านค้าร้านมนโอมโฮมซับด้วยนะครับ แอดไปเลยนะครับป้าแตน89นะครับ ใครสนใจสินค้าตัวไหน เข้าไปดูในไลฟ์สด แล้วก็แอดไปถามเลยครับ สอบถามได้นะครับ สอบถามได้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ